ครับวันนี้ พามาชม บังลมนะครับ ช่วงล่างสูตรตัวนี้เป็นสเต็ปรถแข่ง โดยตรงนะครับต้องบอกว่าเป็นรถลงสนามนะครับ จะพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับคันนี้ ก็ตัวโครงก็ตามสเต็ปนะครับก็เป็นย้ายคอปรับองศา สูตรทางร้านนะครับก็ ย้ายเครื่องย้ายอาร์มเรียบร้อยนะครับ คันนี้ สเต็ปเครื่องก็เป็นสเต็ปเจ็ด สิบสองชักเจ็ดนะครับ ฝาคลัตช์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไหล่เน้นทั้งคันเลยนะครับ อ่ะตัวเครื่องก็จบไปนะครับเป็นคาบู เอส เค เอส ปากสามสี่นะครับ แล้วก็ท่อกรองเป็นของ พี่หนึ่งนะครับอ่างานท่อกรองนะครับ ท่อไอเสียเป็นนี่ครับสำนักนี้นะครับตอนนี้หยุดทำไปแล้วนะครับ นี่เป็นปลายโตนะครับปลายท่ออ่า แล้วก็ มาที่โช้คหน้าครับโช้คหน้าก็จะเป็นของ อาร์ เอ็ม แปดแปดห้า นะครับเป็นรถของรถสูตรนะครับทำการเซต modify ใหม่เรียบร้อยจากสำนักช่างบิวนะครับนี่ครับ ตัวนี้โช้คหน้ามีล็อกสตาร์ทด้วยนะครับเวลาออกออกตัวนะครับเนี่ยครับ มีล็อกสตาร์ทมาด้วยนะครับล้อหน้าเป็นขนาดขอบสิบเก้านะครับ ล้อหลังเป็นสิบหกนะครับคันนี้ คันนี้จะไปอยู่ที่จันทบุรีนะครับเป็นรถ ทางนู้นจะเป็นโซนอ่าไซเคิลนะครับ ก็จะทำไม่สูงมากนะครับด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากด้านหน้าก็เก็บไป เรียบๆแบบนี้นะครับคันนี้ ดุมหน้าเป็นของเคเวกนะครับจานสั่งตัดนะครับ ปั๊มหน้าใช้เป็นปั๊มคลิกแปลงคาลิปเปอร์ใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคแฮนด์ก็ใช้เป็นแฮนด์อ้วนนะครับงานอย่างดีนะครับตัวที่ใส่ไปตัวนี้นะครับ มือเบรกมือคลัตช์ก็เป็นงานตัวพับได้นะครับ ช่วยนะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าล้มนะครับ งาน อุ้มเครื่องก็มีแบบเป็นกันแข้งแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นมีคันเกียร์แต่งนะครับมีพักเท้านะครับ พักเท้าแต่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ก็ หมดเยอะอยู่นะครับคันนี้ <laughs> อย่าแล้วก็มีสวิงอาร์มของฮัตสวรรณานะครับ สวิงอาร์มเป็นของรถฮัตสวรรณานะครับ นี่ครับ โช้คหลังเป็นอ่าคายาบ้านะครับปรับสามจุดตัวนี้ นี่ ดุมหลังเป็นของ ซี อาร์ นะครับ สเตอร์ของ ซี อาร์ เอฟ นะครับ เบาะผมก็ปาดเป็นทรง ทรงแข่งไปนะครับตัวนี้มันก็จะ เข้า เวลานั่งไปนะครับมันจะกระชับก้นนะครับ ครับ มาดูด้านในกัน โอเค ด้านในก็เก็บไปให้เรียบๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นรถแข่งนะครับ จะไม่มีปิดเปิดนะครับ ผมจะทำเป็นปลั๊กต่ออย่างนี้เลยนะครับ เพื่อการเพื่อการพลาดนะครับ อันนี้ก็คือจะไม่มีอะไรพลาดแล้วนะครับ แบบสวิตช์พังอะไรเงี้ยครับ นี่ต่อตรงไปเลยนะครับ นี่ก็มีเล่มนะครับ คันนี้เป็นรถทางร้านนะครับ แล้วก็ทำให้ด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้แจ้งราคาแต่ละอย่างในนี้นะครับ แต่ผมจะบอกว่าคันนี้หมดเท่าไหร่นะครับ ปั๊มหลังก็เป็นของสูตร ผมไม่แน่ใจว่าของรุ่นไหนนะ ผมก็หาจับมาแปลงใส่เหมือนกัน ปั๊มหลังประมาณนี้ หูโช้คก็ใช้เป็นหูอลูเชียมเอานะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คันนี้ก็ หมดไปประอ่าอยู่ที่แสนนิดๆนะครับ เครื่องยนต์สเต็ป เจ็ดสองชักเจ็ดนะครับ โช้คหน้า อาร์ เอ็ม แปดห้า นะครับ โช้คหลังคายาบ้าอาร์มหลังฮัสวันน่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในงบแสนต้นๆนะครับสำหรับรถแข่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปส่งลูกค้าที่จันทบุรีนะครับ อันนี้มาถ่ายให้ดูว่ารถแข่งก็ทำได้ รถขับเล่นก็ทำได้นะครับ ถ้ามีงบแบบไหนเท่าไหร่ก็ทำได้ตามงบนะครับ อันนี้ก็เจ้าของก็ อยากได้รถแข่งที่ดีๆนะครับ ก็จะใช้งบเยอะหน่อย โอเคครับ สวัสดีครับ